New Altis คันนี้โคตรน่าใช้ครับ เข้ามาใหม่ไมล์34,000 กิโลไมล์น้อยสุดในบริษัท เป็นล็อต19 ปลายปีนะสภาพกริบกริบนะผมเช็คให้ละเอียดนะคันนี้การันตีนะครับ รถสวยเกรด A ซื้อได้ นี่ใบปอศูนย์ยังห้อยอยู่นะและที่สำคัญไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์แค่34,000 กิโลครับพลาสติกยังไม่แกะเลยคุณนะแอร์ปรับดิจิตอลออโต้แอร์แบ็ก7ใบเบาะสะอาดสะอาดครับ ด้านหลังมีแอร์หลังนะโฉมแรกเลยที่มีแอร์หลังครับ แพลตฟอร์ม TNGA โฉมแรก ช่วงล่างปีกนกคู่ขับนุ่มๆ และอึดๆ ถึกๆ ทนๆ ตามสไตล์อัลติสเขาอะได้ไปคันนี้คุ้มครับ เหมือนคุณได้รถใหม่เลย ไมล์34,000 กิโล 19 ปลายปี ฟรีดาวน์ผ่อน8,600สนใจคันนี้ รีวิวให้ละเอียดแล้วดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือ 2 ที่บริษัทเพชรยนต์ทุกคนทุกท่านครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับเป็กเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับและที่เพชรยนต์นะครับเราคัดรถมือ 2 คุณภาพเกรด A ครับมีให้พี่ๆเลือกชมเลือกใช้ครับมากกว่า 400 คัน ถ้านับเฉพาะอัลติสนะครับผมมีอัลติสอยู่ประมาณ 50-60 คันทยอยเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งล็อตนะครับที่เข้ามาผมบอกเลยว่าราคาอาจจะตึงๆนิดนึงแต่คุณได้รถสวยที่เอาไปใช้งานต่อยาวๆอย่างแน่นอนล็อตนี้เข้ามานะครับสภาพแรกรับเนี่ยผมบอกเลยว่าเกรด A แบบ ไม่รู้จะเรียกว่า A ยังไงนะครับมันสวยมากนะแล้วมันก็แทบจะไม่มีรอยบุบรอยถลอกอะไรเลยนะครับมีอาจจะมีร่องรอยนะครับเล็กๆน้อยๆนะแต่ถือว่าเป็นเกรด A ครับรับประกันนะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้ก็ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับ New Altis เข้ามาเนาะล็อตนี้ประมาณสัก5คันนะครับไมล์เยอะสุดคือแค่120,000นะแต่ส่วนใหญ่จะหลักหมื่นครับส่วนคันนี้ไมล์น้อยที่สุดในรุ่นนะครับ วันคันนี้ไมล์แค่ 34,000 กิโลครับเป็นปี 19โฉม new คุณได้ไมล์30,000 กว่าๆครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียววิ่งน้อยแบบนี้นะครับรับประกันเลยว่าได้ไปโคตรคุ้มครับคันนี้นะครับอีก2คันเนี่ยจะเป็นปี 20 กับ 21 นะปี 20 เนี่ยไมล์85,000ครับสีบลอนด์แบบเนี้ยนะครับแต่ถ้าเป็นปี 21 จะได้เป็นสีขาวครับคันนั้นไมล์90,000นะแล้วก็มีสีบลอนด์ปี 21ปี 20 แบบเนี้ยอีก1คันไมล์120,000คันนั้นจะ 499 ส่วนคันนี้ครับไมล์คุณได้โคตรน้อยนะครับบอกเลยว่าอัลติสที่ไมล์น้อยที่สุดในบริษัทเพชรยนต์คือคันนี้นะครับไมล์แค่ 34,000 กิโลครับได้ปี 19 ล็อตปลายปีนะครับรถสวยน่าใช้กระจกเดิมรอบคันครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมรอบคันครับและที่สำคัญไมล์น้อยภายในสภาพสะอาดครับประวัติศูนย์แท้ 100% นะครับและเปลี่ยนยางปี 24 ให้พี่ๆแล้วนะครับบอกเลยยางเอาไปใช้งานต่อได้ 4 ปีชิวๆสบายๆคันนี้ครับอย่าพลาดนะมาไวไปไวแน่นอนไมล์แค่ 34,000 กิโลครับ New Altis ครับ 1.6 รุ่น G รถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์ภาษี 68 เรียบร้อยนะครับคันนี้เลขไมล์34,000 กิโล 510,000 บาทครับฟรีดาวน์นะจะผ่อนเพียงแค่ 8,600 ตลอดสัญญานะครับตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษครับเริ่มต้น 2.39 เอง 4 ปีนะถ้า 5 ปี 2.69 ครับถ้า 6 ปีนะครับจะ 3.69 นะครับถ้า 7 ปี 4.49 เรทนี้นะครับดอกเบี้ยพิเศษของบริษัทโอริโคครับที่เขามาดีลกับบริษัทเพชรยนต์ไว้นะเซ็นในกรุงเทพและปริมณฑลเท่านั้นนะแต่ถ้าคุณอยู่จังหวัด ภาคเหนือภาคใต้ภาคอีสานอะไรแบบนี้ไกลๆหน่อยนะผมมีบริการนะครับไปเซ็นถึงบ้านนะครับแต่เริ่มต้นดอกเบี้ยที่ 2.79 ครับของธนาคารธนชาติครับธนาคารเกียรตินาคินครับธนาคารกรุงศรีนะครับพวกนี้ rate พอกันอะประมาณ 2.79 4 ปีนะใครสนใจครับฟรีดาวน์ได้แน่นอนนะครับอันนี้ราคาประเมินไฟแนนซ์อยู่ประมาณ 540,000 550,000 ประมาณนี้เราขายแค่ 501,000 แต่คุณได้ไมล์แค่ 30,000 นะครับไมล์แค่ 34,000 กิโลมาเริ่มต้นรีวิวคันนี้ครับ โคมไฟนะได้เป็นโคมไฟลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับนี่ไฟโปรเจคเตอร์แล้วนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวครับไฟ daylight อยู่ในตัวนะครับ สำหรับกระจังหน้านะครับได้เป็นโฉมใหม่ครับเป็นสีโครเมียมแบบนี้นะครับตัดกับสีดำ glossy นะครับเป็นแบบดำ piano black เนาะนะครับโลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางโฉมนี้ดูเป็นสปอร์ตนะทรงสปอร์ตมากยิ่งขึ้นและที่สำคัญครับโฉมนี้คุณได้โครงสร้าง TNGA นะเป็นแพลตฟอร์มใหม่ของ Toyota ครับจุดศูนย์ถ่วงจะต่ำลงนะครับการยึดเกาะถนนดียิ่งขึ้นนะครับแอร์แบ็ก7ใบนะครับและที่สำคัญเลยคือช่วงล่างครับเปลี่ยนใหม่แล้วนะเป็นแบบแยกอิสระซ้ายขวาครับเป็นแบบปีกนกคู่นะก็สเปคเขาจะแจ้งว่าเป็น double wishbone ครับปีกนกคู่แบบนี้ขับนุ่มๆครับน้องๆแคมรี่ผมบอกเลยว่าใครที่ มองว่าตัวอัลติสเนี่ยจะเป็นเรื่องของความทนอย่างเดียวเนาะนั่งไม่สบายนะครับกว้างเฉยๆแต่นั่งไม่สบายอันนี้ปรับโฉมใหม่แล้วนะครับได้ช่วงล่างที่นุ่มขึ้นนะครับเทคโนโลยีใหม่นะแอร์หลังมีให้แล้วแล้วเบาะได้เป็นเบาะใหญ่ผิวสัมผัส soft touch ครับนะในส่วนของพวกวิทยุก็เชื่อมต่ออะไรได้หมดอะเนาะฟังเพลงผ่าน YouTube Music Spotify ได้ครบครับนี่สันเลี่ยมคมฝากระโปรงสวยๆนะครับมีร่องรอยนะครับเลอะๆนิดหน่อยนะเข้ามาใหม่คันนี้ย้ำนะยังไม่ล้างเลยนะครับสันเลี่ยมคมสวยๆสภาพกริปครับกระจกของเดิมนะภาษีครับเป็น68เดือนธันวาเรียบร้อยนะครับผู้ใช้งานต่อได้อีกประมาณสัก10 เดือนกว่าๆอ่ะ10 เดือนครึ่งตีไปนะประมาณ 10 เดือนแล้วกันนะครับนี่นะโป่งซุ้มล้อฝั่งนี้แนบชิดสนิทครับล้อแม็ก16 นิ้วครับสีอลลอยดิสเบรก4ล้อครบถ้วนยาง Bridgestone ปี 24 ผมบอกเลยได้ไปโคตรคุ้มครับยาง Bridgestone นะปี 2024 ใหม่ๆ ดอกยางโอ้โหเหลือเยอะมากนะครับไมล์มันน้อยด้วยแล้วยางเพิ่งเปลี่ยนผมย้ำแบบนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับกระจกพับข้างแบบปรับไฟฟ้าครับมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแล้วสันเลี่ยมพรมสวยๆนะครับผมพาพี่ๆนะครับดู body นะครับด้านนอกก่อนเนาะเดี๋ยวเข้าไปดูภายในนะครับพยายามเช็คให้พี่ๆละเอียดนะเหมือนกับมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองดูจบคุณตัดสินใจได้เลยนะครับติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ065 951 3374 Line ครับ @pek152 มีแอดนำหน้านะครับยินดีให้คำปรึกษาครับทุกรุ่นนะแต่ถ้าเป็นอัลติสก็จะถนัดหน่อยนะทุกคันรู้หมดนะว่าคันไหนคุ้มไม่คุ้มคันไหนใช้คันไหนแบบควรจะซื้อนะคันไหนที่ควรจะข้ามนะเดี๋ยวผมบอกพี่ๆหมดนะครับบอกด้วยความจริงใจนะครับซื้อรถกับผมนะครับได้คันที่ work ที่สุดได้ดีที่สุด tier หนึ่งในใจผมเสนอคุณแน่นอนนะครับสนใจก็ติดต่อมาเบอร์ที่ให้ไว้นะครับด้านหลังครับเซ็นเซอร์ท้ายมี2จุดครับทะเบียนนี้นะ2441ครับนี่นะครับด้านท้ายตรงนี้ไฟท้ายเป็น LED นะครับแล้วก็มีโครเมียมเนาะเป็นแบบด้านๆแบบนี้นะครับ มาเดี๋ยวเปิดฝาท้ายฝาท้ายเป็นตัวล็อกไฟฟ้าครับเปิดได้3จุดนะ เปิดที่ด้านท้ายนี่แหละนะตัวปุ่มล็อกไฟฟ้านะครับและสลักในตัวรถและกดค้างที่กุญแจรีโมทก็สามารถเปิดได้ครับมาดูเช็คด้านท้ายกันนะครับเช็คโครงสร้างทางด้านท้ายนะไฟท้ายของเดิมครับไทโคอิโตะซีลซิลิโคนนะครับสีด้านๆเดิมๆนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับนี่นะด้านในด้านๆเดิมๆนะซีลเรียบๆแบบนี้รูระบายอากาศอยู่ครบๆนะครับได้รถสวยน่าใช้ครับประวัติศูนย์นะครับเป็นรถหน่วยงานนะคันนี้ได้ไปคุณไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับหายากนะไมล์ประมาณ 30,000 แบบเนี้ยและสภาพโครงสร้างหลักเดิมกริปแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับกดเบอร์เลย 065-951-3374 นะนี่ด้านท้ายนะไม่มีรอยแกะใดๆนะครับสีด้านๆเดิมๆหัวน็อตไม่มีรอยประแจขันไขขยับครับกระจกเดิมแท้รอบคันทุกบานผมบอกเลยว่าล็อตเนี่ยมา สวยทุกคันนะครับไมล์ 80,000 ไมล์ 90,000 ไมล์คันนี้ 30,000 นะครับผมบอกเลยว่าสวยทุกคันนะคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆแน่นอนคานหลังตรงๆเดิมๆครับพัดโค้ดต่างๆเนาะอยู่ครบพรมตะกลาดข้างหลังสะอาดสะอ้านครับเป็นรถที่วิ่งน้อยนะแล้วได้เป็นรถบริษัทคุณดูข้างหลังดินะครับล้อสำรองเครื่องมือแม่แรงนี่ไม่น่าเคยใช้นะครับไม่น่าเคยแกะออกมาใช้เลยนะครับแล้วก็โครงสร้างทางด้านหลังครับนะสีด้านๆเดิมๆสปอตเมนอาร์คครบครับด้านหลังตรงนี้ไม่มีรอยออกครับไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่เครื่องมือแม่แรงไม่เคยใช้นะคันนี้นะครับล้อสำรองโฉมนี้ได้เป็นล้อแม็ก นี่ได้เป็นล้อแม็ก16 นิ้วนะสเปคเดิมเลยนะสเปคเดียวกับล้อปกติเขาอะนะครับมาดูโป่งซุ้มล้อหลังครับผมบอกเลยคันนี้คนขับขับฝีมือนะครับแลกรับเข้าใหม่ยังไม่ล้างคุณได้สภาพเนี่ยนะครับ โคตรคุ้มนะครับสนใจคันนี้นะครับ 0659513374 ก่อนที่มันจะติดจองนะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ 8,600 บาทนะครับดอกเบี้ยพิเศษเนาะผ่อนได้นะ4 ปีถึง 7 ปีถ้า4 ปีก็ถูกหน่อยเริ่มต้น 2.39 นะ body ฝั่งนี้ครับสีนะครับไม่มีเขาเรียกว่าคนละเฉดอะเนาะนะสีเฉดเดียวกันหมดนะครับบอกเลยว่าคันนี้นะครับโคตรคุ้มครับใครได้ไปไมล์ 34,000 กิโลนะครับสนใจคันนี้รีบจัดรีบจองมาเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมภายในตัวรถกันดีกว่ากุญแจครับรองรับแบบ keyless นะครับด้านฝั่งคนขับนะแต่เปิดอะนะเป็นกุญแจแบบเซ็นเซอร์แล้วภายในครับสำหรับปี 19ล็อตปลายปีจะได้เป็นสีเทาเข้มครับตัดกับสีครีมแบบนี้ตรงนี้เป็นเทาเข้มนะแต่เป็นวัสดุบุนุ่มนะตรงนี้ก็เป็นบุนุ่มหมดเป็นสีครีมครับนี่ใบปอศูนย์ก็ห้อยอยู่แบบเนี้ยคุณดูดินะมีใบปอศูนย์ห้อยอยู่นะครับวิ่งน้อยครับคันนี้นะรถสวยวิ่งน้อยนะครับนี่เบาะ bucket seat นะครับสภาพดีนะเบาะเดี๋ยวทำความสะอาดสปาให้นี่คือแรกรับเข้าใหม่นะมันก็จะมีรอยเลอะๆหน่อยเดี๋ยวเก็บงานให้แต่ปีกเบาะไม่มียวบไม่มีย้วยครับผิวสัมผัสนุ่มๆ soft touch ครับสเปคเดิมหนังเขาเรียกว่าหนังไม่ได้ทำใหม่เนาะเป็นหนังที่เดิมๆจากโรงงาน มาสตาร์ทให้พี่ๆดูครับชึ่งเดียวติดนะเนี่ยคุณดูนะไมล์ 34,000 กิโลครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะตรงนี้ครับพวงมาลัยตรงนี้เป็นเหมือนกึ่ง multifunction นะรับสายวางสายได้ปรับ display เพิ่มเสียงลดเสียงได้ครบครับแอร์เป็นปรับดิจิตอล auto นะผมกดตรงนี้สมมุติผมร้อนเนาะผมเอาสัก20อ่ะกด auto ปุ๊บแรงลมมันขยับเห็นไหมนะครับมันจะคำนวณเนาะถึง20ปุ๊บเดี๋ยวลมมันลดนะถ้าผมปรับเป็น24เนี่ยตรงนี้ก็จะลดนะครับตรงนี้ผมเปิดแอร์หลังอยู่ถ้าผมจะปิดแอร์หลังผมกดตรงนี้ นี่แอร์หลังมันจะปิดนะ เปิดปิดได้นะโฉมนี้มีแอร์หลังแล้วนะครับโหมดต่างๆไล่ฝ้าอะไรต่างๆกดตรงนี้ครับใช้งานง่ายนะครับวิทยุนะครับเสียงดังแอร์เย็น เสียงดังแอร์เย็น ตรงนี้เชื่อมต่อผ่าน บลูทูธเนาะฟังเพลงผ่านโทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับไม่ว่าจะแอปไหนก็ตามนะ ข้างหน้าครับมีแอร์แบ็ก7ใบ ตรงนี้เป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดครับ สีเทาเข้มตัดกับครีมนะตรงนี้ยังไม่แกะพลาสติกเลยคุณนะครับกุญแจครับที่บอกไปเป็น Smart Entry ครับกดครั้งเปิดท้ายนะครับแล้วเป็นเซ็นเซอร์แบบนี้นะกุญแจใช้งานง่ายนะ ผมว่านะเป็นแบบว่าไม่ต้องแบบว่ามีไขอะไรแบบนี้นะก็ใช้งานสะดวกครับ push start เหยียบเบรกกดปุ่มนะครับตรงนี้มีที่วางแก้วน้ำ2ใบเบาะข้างครับแน่นตึงนะสภาพดีครับข้างหน้าแอร์แบ็กมี5นะคู่หน้าครับเสา A เข่าคนขับนะครับ5ใบนะสภาพดีมากนะครับใครสนใจนะ New Altis สักคันนะครับผมว่าคันเนี้ยคุณได้ไปไม่ผิดหวัง กระจกเป็นแบบ one touch ครับเป็นแบบ one touch all auto ทุกอันนะครับแต่ผมกดทีเดียวนะครับแล้วผมก็เอามือออกมาแบบนี้มันก็เปิดปิดแบบนี้นะครับทุกบานนะถ้าเป็นโฉมเก่าอ่ะจะได้ออโต้แค่ด้านคนขับครับโฉมนี้ได้ทุกบานแล้วนะครับอ่ะแล้วก็จุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะของคันนี้ครับด้านหลังมีแอร์หลังคุณดู นะเบาะเลอะนิดนึงนะครับเดี๋ยวปรับสภาพให้นี่มีแอร์หลังให้นะครับแอร์แบ็กก็มี7ใบนะ two-tone ครับดูสวยดูทำให้รถดูสว่างขึ้นนะสีออกครีมตัดเทาแบบเนี้ยนะครับแล้วก็ช่วงล่างเป็นปีกนกคู่แล้วนะครับผมบอกเลยได้ไปคุณคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอน New Altis 1.6 รุ่น G ปี 19 ครับไมล์แค่ 34,000 หายากนะนานๆมาทีไม่เห็นไมล์แบบนี้มาพักนึงแล้วนะสนใจคันนี้ก็รีบจัดรีบจองกันนะครับด้านบนครับพรมเพดานไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมครับคุณได้รถ Altis ที่อึดถึกทนนะครับและคุ้มค่าแบบนี้นะอย่าพลาดนะครับนี่อ่ะ กระเป๋าจิงโจ้นะครับมี ตึงๆนะไม่มีแบบย้วยเนาะใส่ของเยอะจนย้วยอะไรแบบนี้ไม่มีแอร์หลังมีนะครับนั่งสบายครับแอร์หลัง แอร์แบ็กหลังมีซ้ายมีขวานะครับนั่งแบบนี้เข่าไม่ติดนั่งสบาย headroom ไม่ติดนะผมบอกเลยว่าโฉมเนี่ยคนนั่งหลังนั่งสบายขึ้นนะครับ ด้านความโปร่งอาจจะน้อยลงนิดนึงนะแต่ความสะดวกสบายอื่นๆนะครับเขามีให้เพิ่มนะเบาะมันนุ่มขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของการเหวี่ยงเนี่ย บางคนนั่งหลังแล้วเวียนหัวโฉมนี้มันแยก มันช่วยลดตรงนั้นนะครับมันจะมีความนุ่มนะครับนะมันมีความนุ่มขึ้นมันจะไม่เวียนหัวมันไม่กระด้างนะเหมือนโฉมเก่าและแอร์หลังก็มีให้นะครับนี่ผมเปิดไฟและไฟท้าย LED มาดูด้านหน้ากันนะครับด้านหน้าก็เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์พร้อม daylight นี่เปิดไฟให้ดูเลยนะไฟโปรเจคเตอร์แบบ daylight นะครับส่องสว่างไกลขึ้นกว่าโฉมเก่าที่เป็นแบบหลอดไส้นะมาเดี๋ยวผมพาพี่ๆครับมาเช็คโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถนะครับดูจบคุณตัดสินใจได้เลยโครงสร้างของตัวรถสำคัญนะครับเพื่อให้เช็คได้ว่าคันนี้มันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไมค์ไหมนะครับผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานนะครับตรวจสภาพและประเมินรถมือ2อย่างมืออาชีพมามีใบประกอบวิชาชีพนะการตรวจรถนะครับซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นนะครับผมเช็คให้ละเอียดทุกคันนะแล้วผมมี Apple Auction นะครับมาเช็คให้ด้วยนะบอดี้ภายนอกห้องโดยสารภายในนะครับแล้วก็ระบบไฟฟ้าเครื่องยนต์เกียร์ครับและโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม274จุดผมเช็คให้ก่อนเดี๋ยวมี ที่เขาเป็นบริษัทตรวจรถมาตรวจให้อีกครั้งนะครับนี่หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับด้านบนและด้านล่างนะสภาพดีครับหัวน็อตไม่มีรอยแกะเลยคุณนะครับเดี๋ยวดึงสปอตเมนอาร์คให้ดูนะ นี่ สปอนเมนอาร์คสีออกบลอนเนาะเทาเทาบลอนนะครับนี่ นะครับไล่เรียงกันไปเนาะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้แน่นอนนะครับคุณได้รถสวยสภาพดีนะครับไว้วางใจได้ครับรถมือ2 1คันนะคุณซื้อไปคุณคงไม่ใช้2เดือนไม่ใช้2ปีคุณใช้10ปี15ปีคุณซื้อที่เพชรยนต์สบายใจกว่านะครับคัดรถมือ2คุณภาพเกรด A ให้แล้วนะครับราคาของเราก็ไม่ได้แพงที่สุดอะแต่เราก็ไม่ได้ถูกที่สุดอยู่ใน rate กลางๆครับแต่คุณได้ rate กลางๆแบบสบายใจอะเนาะนะครับได้รถสวยไปเลยนะครับใช้งานต่อยาวๆคุ้มค่าคุ้มราคาครับสนใจคันไหนนะครับสนใจรุ่นไหนทักมานะเดี๋ยวผมคัดให้นะครับคันที่เป็น tier หนึ่งในใจผมอะคันนี้ผมมองแล้วเฮ้ยอันเนี้ยคุ้มสุดนะใน rate นี้นะในงบประมาณที่ลูกค้าต้องการเพราะรถมันมีเยอะนะมันมี400กว่าคันนะครับเลือกเองนี่โอ้โหงงนะผมจับรถทุกวันนะครับอย่างอัลติสเนี่ยรีวิวมาน่าจะหลักพันคันแล้วนะครับดูแป๊บเดียวรู้ว่าคันไหนคุ้มไม่คุ้มคันนี้รถสวยซื้อได้ผมการันตีนะรอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสปอตเมนอาร์คอยู่ครบๆแล้วคุณได้ไมล์น้อยนะเหมือนคุณได้รถใหม่เลยนะไมล์แค่30,000เนี่ย เหมือนรถวิ่งแค่ปีกว่าเองอะนะครับพอเขาวิ่งน้อยนะครับพวกนี้รถหน่วยงานแล้วแต่จุดที่เขาประจำการอะนะบางคนก็วิ่งน้อยนะบางคนก็ไม่ใช้เลยเพราะว่าสมมติพวกนี้อาจจะเป็นพวกรถหน่วยงานแบงค์ ผู้จัดการแบงค์นะครับบ้านขับ BM นะขับเบนซ์นะขับแคมรี่เขาก็ไม่ขับอัลติสใช่ไหมเขาก็ไปไว้ให้คนที่บ้านใช้อะไรแบบเนี้ยนะครับประมาณนี้เนาะก็เลยวิ่งน้อยนะครับบางคันก็วิ่งเยอะจริงบางคันก็ไมล์160,000เลยอ่ะปี 19-20 นะแต่บางคันก็เนี่ยครับ30,000นะ มาแล้วนะครับอย่าพลาดนะครับหัวน็อตคมๆเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะเป็นเดือนเป็นปลายเดือนนะครับเป็นปลายปีนะครับ November นะครับปลายปี 19นะครับหัวน็อตเดิมครับไม่มีประแจขันไขขยับสภาพดีครับรถสวยคันนี้นะครับสนใจรีบจัดรีบจองกันนะดึงให้ดูละเอียดนะครับหลังคานะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยเขาเรียกว่า รอยบุบรอยทำสีใหม่นะครับไม่มีพลิกคว่ำอย่างแน่นอนนะครับสำหรับรถมือ2ที่เพชรยนต์นะครับคัดเกรดให้แล้วคันนี้นะครับซื้อได้ไม่ผิดหวังนะกระจกเดิมรอบคันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมไมล์แค่ 34,000 กิโลครับรถสวยสภาพดีนะครับสนใจถ้าเรื่องอัลติสนะคุณทักมาคุยกับผมได้นะครับมาปรึกษากันได้ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับยินดีให้คำปรึกษานะแล้วนำเสนอคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดให้กับพี่ๆคันไหนไม่คุ้มผมไม่ส่งรูปให้ดูนะครับมันเสียเวลานะครับเอาคันที่คุ้มค่าคุ้มราคาก่อนนะครับเลือกก่อนนะครับได้คันที่คุ้มกว่าก่อนนะหัวน็อต ไม่มีรอยแกะเลยคุณนะครับ ไฟหน้าไทโคอิโตะนะครับเบ้าโช้คเดิมนะหัวน็อตฝากระโปรงหน้าไม่มีรอยแกะครับเบ้าโช้ค ด้านในนะซอกแก้มไม่มีนะไม่มีรอยแกะเลยนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ครบครับซีลโค้ดรูระบายอากาศสติ๊กเกอร์คำเตือน5จุดอยู่ครบครับนี่เรียบๆนะถ้ามีตรงนี้มันจะย่นๆนะถ้ามีชนหน้ามานะจิ้มมานะอันนี้ซีลเรียบเลยแล้วเป็นซีลเดิมโรงงานนะครับเช็คไม่ยากนะมันจะไม่นิ่มไปไม่แข็งไปถ้ามันแข็งไปคือพ่นสีทับถ้ามันนิ่มไปคือยิงใหม่อันนี้คือเดิมนะมันจะยุ่นๆหน่อยไม่นิ่มไปไม่แข็งไปนะครับรูระบายอากาศครบๆครับสติ๊กเกอร์คำเตือนมกครบเลยหัวน็อตเดิมๆนะครับเบ้าโช้คเดิมๆแบบนี้ไฟหน้านะครับเดิมนะของแท้ไทโคอิโตะตรงนี้ไม่มีรอยแกะขันไขขยับปั๊ม 1R 1L อยู่ครบครับนะเครื่องยนต์นะครับ Dual VVTi นะครับ4สูบ นี่หัวน็อตเดิมๆนะครับใครสนใจนะครับ New Altis สักคันครับให้คันนี้เป็นตัวเลือกสำหรับพี่ๆนะครับผมว่าคันนี้เป็นรถที่ซื้อได้นะรถสวยซื้อได้ครับไมล์แค่ 34,000 กิโลปี 2019 ผลิตเดือน November ก็ปลายปีอะนะมันน่าจะออกแบบจดทะเบียนสักนู่นอะธันวานะคันนี้นะครับใครสนใจคันนี้ครับไม่อยากให้พลาด New Altis ครับแพลตฟอร์ม TNGA โฉมแรกนะครับตัวนี้น่าเล่นครับช่วงล่างปีกนกคู่ขับนุ่มๆนะด้วยความอึดถึกทนนะครับเครื่องยนต์ใช้ตัวเดิมนะ 1.6 นะครับเครื่อง 1,600 Dual VVTi นะครับโฉมนี้ทนอยู่แล้ว4สูบนะครับแล้วก็ล้อสำรองล้อแม็กมีแอร์หลังครับคันนี้เบาะนุ่มๆนะครับแอร์ปรับดิจิตอลออโต้เชื่อมต่อบลูทูธได้ครบเลยนะแล้วสภาพมันกริปแบบนี้นะครับการันตีว่าซื้อได้นะครับ 510,000 บาทมากับไมล์34,000 กิโลฟรีดาวน์ผ่อน 8,600 บาทตลอดสัญญาดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 ครับฟรีดาวน์ได้จัดได้เต็มทุ่มๆล้นๆนะสนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 ไลน์ครับ @pek152 มีแอดนำหน้านะครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ครับพี่ๆจะได้ไม่พลาดอัปเดตรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ทุกวันวันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ